กล้องอยู่นี่แชมเปญสวัสดีค่ะไม่เอาสวัสดีดีๆก่อนสวัสดีค่ะน้องเชอสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะไม่เห็นน้องใหม่ขออีกที สวัสดีค่ะตอนนี้อยู่บิ๊กซีฟิวเจอร์พาร์คมาซื้ออะไรลูก โอเคเลือกมา
ได้แล้ว
น้องเชอเอาไหมไปให้น้องเชอดูก่อน
เอาไหมเชื่อ
เชอเอาไหมลูกกบเหล่าดินสอ
ห้องพ่อห้องเชอยังใช้ไม่ได้ เชอยังใช้ไม่ได้เชอยังเด็ก
อ๋อ เชอยังเด็กไปใช้ไม่ได้เชอเลือกอย่างอื่นนะพี่แชมไปเก็บรถเข็น
ขอเลิก
ไม่แข็ง
ของเล่นนั่นนะ
ของเล่นกี่ชิ้นครับ
สอง
สองชิ้นจุ๊บป๊าป๊าก่อน
จะมีเพลงอาสอนแค่แพนหนึ่ง
โอเคอะจุ๊บก่อน มาจุ๊บก่อนสิจุ๊บก่อนจุ๊บโอ้ โอ้ย โอ้ย
อยาก
เจ็บ เจ็บเลือดออกไหม
ไม่ออก
โอ้เจ็บเลยเอาใหม่ก่อนดีๆก่อนดีๆโอเคโอเคโอเคเอา
มานั่งตรงพื้นเลย
นั่งตรงพื้นเลย
ไปได้ ก็เชอชนพ่อล้มอ่ะ
เมื่อกี้ยังไม่รู้
ชนล้มเลย
เมื่อกี้ยังมี
ฉันมีเรื่องจะบอกฉันเขียนชื่อจริงนามสกุลภาษาอังกฤษได้
บอกว่า
พอเจอ
แล้ว
จริงเหรอ
ตอนนี้สีสาเล็บเหรอ
เขียนได้แล้วเหรอ
ไม่ค่อยจำได้เพราะวันแรกที่เขียน
เนี่ยเหรอใช่โอ้นี่แพง ได้อันเดียวถ้าเอา นี่เชิญมาดูตรงนี้ลูก นี่ นู
ขอ่เรื่องของเล่นได้ไหม
น นี่ดูของเล่นเอาไหนมาเดินดูซิ
วัดสิ
ฮะ ปวดฉี่ไปฉี่ก่อนนะโอเค
อยากฉันไหวอยู่
ยังไหวอยู่โอเค เลือก
จากคนนี้มันคืออะไร
ที่เป่าฟองสบู่ลูก เป่าออกมาแล้วมันจะมีฟองออกมา
แพงมา
ได้ซื้อได้
ฉันไม่แพงมาส่งนะ
ได้
แต่อันนี้แพงมา
ไม่แพง
กันมาชิ้น
เอาแบบเดียวกันสองชิ้นหรือเอาคนละแบบก็ได้
เอาคนละเป
โอเคงั้นเอาชิ้นนี้ไปก่อนเอาตัวไหน
ปกติไม่ไหว ไม่ไหวเย้
ปวดฉี่ปะไปฉี่ก่อน
ปกติไม่ไหว
เอาบายบายกล้องไปฉี่ก่อน ตอนนี้น้องไปฉี่นะครับ
ไม่เอาแล้วซื้อแฟ้มแล้ว
คนพี่ซื้อสมุดกับซื้อแฟ้ม
ไม่ซื้อแฟ้ม
ซื้ออะไรลูก
หา
สมุดโอเคซื้อสมุด
สาวก็บอกได้สอง
ได้หรือยัง ไปดูทั่วๆหรือยังข้างในก็มีอีกนะ อันนี้หลังเลิกเรียนนะครับก็เลยมาแวะบิ๊กซี เอาสมุดเล็กๆก็ได้
อันจิ๋วจะเขียนชื่อชมพอไหม
ได้พอสีจะเขียนตัวเล็กๆนิดนึง
มีเหนียวไม่ชอบ
เหนียวนิดนึง ค่อยๆเลือก ระหว่างรอน้องเชอมา นี่นะครับเครื่องเขียนเยอะเลย น้องแชมเปญชอบอยู่โซนเครื่องเขียนแล้วก็จะอยู่ทีนานมากๆน้องเชอชอบอยู่โซนของเล่น
2 ชั่วโมง ทำไมสีไม่เท่ากันคือหน้าตาไม่เหมือนกัน
คนละลายไงลูก คนละลายกันสีก็เลยไม่เหมือนกัน โอ้นี้แชมเปญต้องเลือกนมเองนะลูกโอเค
ครับเรียก
เขามี
อันนั้น
ยางลบยักษ์
สลับแล้วไม่ใช่ของแชมมาปวดทำของแชมหายแล้วมาปวดหยิบเป็นของแชม
ก็ซื้อไปเผื่อเพื่อนแบ่งกัน
อั
โอเค
นนั้นแชมไม่ได้เจาะใครเจาะไม่รู้แล้วมันไม่ใช่
ใส่ตะกร้าหน้ารถแล้วตัวเองไปดูของอันใหม่ แล้วเดี๋ยวรอน้องเชอมา
มันก็
เดินไกลลูก
ใช่เหรอ
เจอไหม เจอไหมเลือกถูกหรือยัง
แต่ไปช่องสติกเกอร์ไม่เอาแล้ว
ไปสิ
อยู่ไหน
นำพ่อไปเลย โอ้โห วิ่งมากลับมาจากห้องน้ำไวมากเอาไปเรื่องของตัวเอง เลือกได้ยัง ไปแล้ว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  รอพ่อด้วย เอามาเลยลูกหนึ่งชิ้นของน้องเชอ
ตอนนี้มีแค่มาสองนะ
ได้เลยครับจัดมาชิ้นแรก
อันนี้ไม่มา
เดี๋ยวพี่เข็น อะไรนะ
อันนี้ไม่มา
ไม่แพงหยิบมาได้เลยอันไหนก็ได้ครับ
ของเสร็จสองอันเหรอ
ใช่ครับ เอามาเลยครับ
ตรงตู้
จะเลือกได้ไหมเนาะ ไม่เป็นอยู่อ๋อเป็นอยู่นู่น เอามาใส่ตะกร้า
ทำครบแล้ว
โอเคขาดน้องเชอครับ พี่เสร็จแล้วพี่ได้อะไรมา
เลยพอจะของน้องเต้าแห้งมา
ไม่แพงครับได้ชิ้นหนึ่งครับโอเคอีกหนึ่งชิ้นไปเลือกครับ
สองชิ้นเหรอ
พ่อของเชอเหรอ
ของพ่อ ของพ่อเองครับอันนั้น
โอ้หนัก
หนัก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 ผลักกลับไป
พ่อจะเชอจะเล่นได้เหรอ
ไม่เข็นก็ได้
พ่อ แจ๊คเชอจะเล่นอันนี้ใส่กระต่ายกับพี่
ใส่ได้ ได้
อ้าวกระต่าย
ดูก่อนคืออะไร
สาเล็บ
สีทาเล็บนะโอเค199 บาทพอแล้วนะไปซื้อนมน้องเชอต้องเลือกนมเองนะ โอเคไปใส่ตะกร้าพี่ไม้ไปครับ ไป หยิบนมมาจ้า แชมกินอันไหน ของแชมกินอันไหนลูก ค่ะ อันนี้ของเด็กหรือของผู้ใหญ่เนี่ย อ่ะพี่ไม้หยิบเลย ลุย
อันนี้อร่อย
พ่อบอกเลยว่าเอาสีม่วงไปเยอะมากๆครับ สีม่วงกล่องเล็กน้องเชอกินแต่สีม่วง
ไม่ใช่สีม่วง ฉันกินแต่สีนี้อร่อย
อ่ะพี่ไม้ลุย หยิบมาเลย
ช็อกโกแลตไหมเชอ
หยิบมาเลยเยอะๆ
จืดใจแก่
เอาเชอไปช่วยเขาหยิบสิลูกตัวเองอ่ะสีม่วงอันเล็กนี่ของตัวเองอ่ะ
อันใหญ่ก็ได้เชออันใหญ่กินหมดช้า
What the fuck?
ก็ฝากโอเคหยิบมาเลยครับ
เราไม่อยากกินช็อกโกแลตแล้วเหรอ
เอามาหลายๆรสเลยลูกเอามาเยอะหน่อย
มาเก็บไม่อยาก
โอเค ตัวเองใส่ตะกร้าก่อนสิแล้วค่อยไปหยิบใหม่ เอาเก็บขึ้นมาใส่ตะกร้าก่อนใส่ตะกร้าก่อนโอเค
เก็บเนี่ย
โอเคเอาใส่ทีละอันแล้วไปเก็บขึ้นมา
คนเก็บให้ค่ะ
เอามาเลยเอามาเหอะ เอามาเลยเอามาเลยเอามาเลย ใส่มา
เด็กร้องไห้
เด็กที่ไหนร้องไห้เนาะ
เด็กเชอเป็น
อันนี้ซื้อเท่าไหร่แถมถุง 101,000
หล่นไหมเนี่ยถ้าเอาตรงนี้
เอาข้างบนสิลูก โอเคพี่ไม้เอานี้เพิ่มอีก5ครับรถไหนก็ได้อันใหญ่เพิ่มอีก5ก่อน ตอนนี้ซื้อครบ189 บาท แถมกระเป๋า1ใบเราก็เลยจะเอาไปเยอะหน่อยนะครับ ได้ของแถมด้วยเอารถเดียวเลยเหรอ เอารถเดียวเลยเหรอพี่ไม้20 อัน22 อัน หยิบมาเลย
นับเป็น 1 2 3แบบนี้เหรอ
ไม่ใช่1 แพ็ค
ข้ามปี
22 แพ็คหยิบมา เอานับแชมเปญเอาลงนับ เอาลงมาสิพ่อนับให้1เอาเชอใส่ลงมาใช่
แบบนี้เหรอ
เอาเชอใส่มาก่อน
เยอะ
รสอะไรก็ได้
รถอะไรก็ได้หยิบมาเลยลูกเอาเชอวาง วาง2 3
4 5
4 5เอามาอีก ทั้งหมด22เลือกมาเลย ใส่ตะกร้าเลยเชอแชมป์มาใส่เลยลูก เท่าไหร่
6 7
7เชอเป็น8
9
9 10
10
เอามาอีก12 อัน
12
10แล้วเป็น 12
11 12โชว์ครบแล้ว
เอา22ขาดอีก10ขาดอีก10
โชว์กล่องใหญ่ไม่ได้
กล่องใหญ่ไม่ได้เอาแต่กล่องเล็กจ้า
เอากล่องอย่าเอามากิน10 บาท
กล่องใหญ่อยู่นี่ไงพ่อหยิบมาแล้ว เพียบเลยเหลือกล่องเล็ก แชมป์หยิบมาเลยลูกเอาได้เอามา พี่แชมป์มา
เมื่อกี้ถึง
10ไง อีก10
12
ขาดอีก10
13 14 5 6 10
เราก็ชอบขนมปัง
13 14 15 16
อีก6
น้องจะถือเลย
17 18 10
อันนี้กระเป๋าที่แถมนะครับเราได้ทั้งหมดกี่ใบ อันนี้4ใบแล้วพี่ไมค์อีก4ใบ โอเคเราได้ทั้งหมด8ใบไป
ทำไมเยอะจังวันนี้
เอามาจากไหนอ่ะ เยอะไหม
น้องชอบขอจะต้องรู้
ได้เลย
แล้วกี่ชิ้น
กินได้ไหมแม่
2 ชิ้นครับ2คุยแล้ว2ชิ้นครับ
สองเยอะหน่อยสอง
ไป ชิ้นที่1ไปครับ
อันนี้
โอเคอีก1ชิ้นลูกอย่าเขย่านะเดี๋ยวมันแตก
ชอบอยู่
ชอบอยู่เอาเลยไหมหรือจะไปเดินดูก่อนนู่นตรงนู้นเยอะแยะเลยลูก
มาเดินดูก่อน
พี่แชมป์ตรงนี้เยอะลูก
จะได้ลูกผมแล้วมั้ยลูกผม
ได้ ก็ได้ทั้งหมด2ชิ้น
พ่อจากการนี้มีฟาโร
มีไฟด้วยโอเค
อันที่จำค่ะ
นี่ชอบ
จะก่อนเจอถ้าเจอกันนี้มันคือ บอกอันนี้เขาให้อันนี้เขาให้อันนี้อันนี้ เป็นของเล่น
ได้เอาสิ
ของเล่นไม่ใช่ขนม
เชอไปเก็บใส่ตะกร้าก่อนไปเก็บใส่รถเข็นก่อน เดี๋ยวมันแตกไป เอาพี่แชมป์มาไหนลูกชิ้นเดียว เลือกไม่ถูกเลยเนี่ย ได้ยัง โอเค โชว์หน่อยคืออะไรลูก โอเคเอาไป น้องเชอพี่แชมป์ได้แล้วครับ
กันในของเล่นหรืออะไร
เป็นของเล่นด้วยเป็นขนมด้วย เดี๋ยวเชอ เอาไหนนะ เชอเอาไหนนะ
อยากมีของเล่นใช่ไหม
ของเล่นลูกไม่มีลูกอมต้องเอาลูกอมมาใส่อันนั้นน่ะ
อันนี้เหรอ
ใช่
แต่น้องคิดแต่ใช้ลูกอม
อ๋อมีลูกอมอยู่ข้างในอยู่แล้วได้ลูกเป็นของเล่นด้วยลูกอมด้วย
มีเยลลี่ที่มันมีประโยชน์ไหม ป้าบอยบอกเชิญมีประโยชน์เชิญกิน
มีเหรออ๋อเป็นเยลลี่ของหมอมีอยู่ลูก
จาก
ไม่มีต้องไปซื้อที่โรงพยาบาล
แต่มันไม่ใช่หมอ
อืม
เอามาสิ
ตัวไม่ถึงอ่ะเอากี่แพ็คลูก
สอง
สองพี่ไม้มาอีกแพ็คหนึ่ง เอาแชมเปญไปใส่ตะกร้าลูก เพราะว่าซื้อเยอะไม่ได้มันมีวันหมดอายุ เต็มหรือยัง เต็มแล้วไปจ่ายตังค์ได้ครับ
เต็มเลย จะเปิดตามเบอร์โซ่แล้ว
ได้เลยครับ เห็นไหม
แอบเอาซ้ำไม่นะ
น้องเชออายุ4 ขวบกินเองได้แล้วนะดึงออกจากไม้เองกินเองหมดเลยใช่ไหม
ขโมยเดี๋ยวกอซิมเต๋อแต่แค่กอซิม
โอเคพ่อช่วยนิดนึงแล้วกันนะเพราะยังเป็นเด็กอยู่แต่พอถ้าเกิดโตมาแล้วต้องช่วยตัวเองนะ
โอเค
โตเป็นสาวแล้วพ่อจะไม่ช่วยเลยนะ โอเค
ยังไม่เคย ป้า นอนกับยัง ข้าวผัดไข่ดาว
ไข่ดาวเอ้ารอบนี้ไม่บีบมะนาวเหรอ ลืมหรือเปล่า
อันนั้นคือสามานันจ้า
ไม่พี่แชมป์ใช้มะนาวพี่แชมป์ชอบกินเปรี้ยว
ยังไม่ชอบ เปรี้ยวแสนอร่อย
โชว์ใส่มะนาวโชว์
แซ่บ
แยกใครแยกแม่เหรอ แสบมือระวังหกนะกินช้าๆ พี่แชมป์กินข้าวผัดไข่ไข่ดาว
ไม่เคยเห็นมีใคร
ส่วนน้องเชอกินอะไรของพี่แชมร้อนนะลูก ร้อนเป่าก่อนสิดูควันสิลูก
ลืมซื้อน้ำ
เดี๋ยวซื้อ
อยากกินน้ำเลยอ่ะ
โอเคพ่อไปเอาน้ำให้แป๊บเดียว ร้านนี้เยี่ยมมากเลยใช่ไหมข้าวผัดไข่บอกว่าอร่อยมากเลย ควันขึ้นอยู่เลยเนี่ย แล้วของเชออร่อยไหมลูก กินให้หมดเลยนะโอเค ไม่ <laughs> ใส่นะ
เพราะมันอร่อยแบบแปลกๆอร่อย
ฮะ
บอกค่ะ
แปลก
อะไรคืออร่อยแบบแปลก
ๆไม่รสชาติไม่เหมือนข้าวผัดทั่วไปแต่มันก็อร่อย
ๆแต่สรุปอร่อย
ใช่ไหมพี่ตา
โอเค
เขากินอะไรที่ได้
ยอดกี่เหรียญครับ
ห้า
1,000
ห้า คนละห้า
คนละ5โอเค
1,000 อันละ1,000
คนละ 1,000 โนโอเค จะหมดแล้วแต่ว่าพี่แชมป์อร่อยมากนะเนี่ย
แม่ตักโซ่
ไข่ไม่ค่อยอร่อย
จะหมดจานแล้ว
แม่ตัก
มันขมๆจืดๆ
แม่ตักแม่ตักโซ่กินจ้ะ อาตัก แม่ตักโซ่กินแม่ตักเอาปนกัน
แม่ตักไปซื้อของกินเพิ่มครับ
อะไรกินเยอะ
อยากจะมาเนี่ยนานวะ
จะเอาหน้าจุ่มซอสเลยเหรอ
ข้าวอร่อยมาก
เดี๋ยวก็โดนแม่บ่นหรอก
พ่อพี่นายท้องเสียแน่โดนกันแน่พรุ่งนี้ ดูนะดูว่ากินอะไรอ่ะ
ทำไมกินส้มตำ
พรุ่งนี้ส้มตำแน่พ่อ
ส้มตำเลยเหรอ
เดี๋ยวกันเดี๋ยวก็ห้ารอบ
ไม่ต้องพรุ่งนี้หรอกคืนนี้แหละกลับไปเนี่ยเผลอๆไม่ทันถึงบ้านนู่นวิ่งไปเข้าตรงนู้นนู่น
เฮ้ยแม่วุ้น
กินข้าวเสร็จต่อขนมหวาน
ใช่มีวุ้นมะพร้าว
แชมชอบอันนี้แชมชอบวุ้นมะพร้าว
จ้า
มีเยอะแยะเลยน้องเชอแย่งกันทำไมอะลูก
แม่เธออยากกินแต่วุ้นมะพร้าวอร่อย
อะไรนะน้ำแข็งใส่น้ำแดง
เจอแล้ว
อ้าว กินวุ้นมะพร้าวโอเค
ก็ใครเอาพี่โป้ออกมาทิ้ง
น้องเชอแน่
ใช่ฉันไม่เกี่ยว
ขายแล้วขายแล้วหนึ่ง
ๆตายแล้ว
ขายแล้วหนึ่ง
<laughs> กัดไม่เข้า
แม่อร่อย
มันโอ้ยเดี๋ยวมันตะลุด พันค่าจะหลุด
ฟันใกล้จะหลุดโอเค
มันหลุดออกมานี่หลุดแล้ว
พันพี่เป็นโยกแล้วยังไม่หลุดเลยตัวเองยังไม่โยกจะหลุดละ
จะเหมือนพี่ไง
แม่บอกอ่ะ โอเคแม่บอกก็แม่บอกค่ะ แม่บอกตอนนั้นอ่ะ ก็คุณแม่หลอกเล่นเล่นเพราะตัวเองจะฟันหลุดอย่างเดียวเลย
อ๋อจบ ไม่ได้กินไอติมเป็นลูกเครื่องเสียพี่ไมค์บอก แน่อดจ้า
ดีนะได้กินน้ำแข็งใส่ไปแล้วอ่ะ
ทำไมแชมถึงชอบวุ้นมะพร้าวลูก
อร่อย
มันนิ่มเหรอ
มีแต่วุ้นมะพร้าว
กินแต่วุ้นมะพร้าวอย่างเดียวเลยฟักทองไม่กินเลยเนี่ย
ไม่อร่อย
อร่อยถึงขั้นเต้นเลยเหรอ อืม
เจ็บจุเลย
จับแน่นๆนะ สนุกไหมคะ
จะหยอดกี่แหละ
ลงทำไมเล่นให้หมดก่อนสิจ่ายตังค์แล้วนั่งลง
จะหยอดกี่แหละ
เล่นให้หมดก่อนโอเคไหมคะ
หยอดกี่แหละ
อะไรนะคะ
ไม่จะหยอดกี่
2 เหรียญค่ะ
อ้าวคุณยัง
เดี๋ยวใช่
มันจะกลับมาที่นะคะ
นะคะ นี่พี่แคมแข่งกับพี่ไม้ พ่อแจ็คเอาของไปไว้บนรถค่ะ เก่งมากค่ะ เก็บเข้ามาสิ อะไรนะคะ
หยอดแหล
ไม่หยอดเหรียญนั่งเล่นเฉยๆเหรอคะ น่า แล้วตังค์อยู่ไหนอะลูก
อยู่เอากระเป๋า
โอเคค่ะ
ที่ไม้ตัวใหญ่มาแล้ว ตัวใหญ่ นั่นไง
น้องเชอคะ
อุ้ย อุ้ยได้ ได้ไหมได้ไหม โอ้ยพี่ไม้มาช่วย
ฉลาม จะเป็นได้ฉลามตัวใหญ่
เอาค่ะ
หลุดไปแล้ว
มันหนักมาก
มันหนักมากใช่ไหม
มาตอนไหนอะ โอ้ยมาได้อะไร
พี่ไม้ ได้ไหมลูก เหลือกี่เหรียญคะ แม่มีให้อีกเหรียญหนึ่ง แยกกันเลย เฮ้ยเธอมีเยอะ บอกป๊าป๊าได้ไหม ว่าแม่ทำอะไร จะตักแอบแลกเหรียญให้อีกใช่ไหม โอเคได้จะเล่นอะไร ได้คันอื่นมันก็ได้ลูกสองรอบแล้วว่าลูก ไปนั่งเฉยๆก็ได้อะ โอเคไปดูแม่หยอดตู้ดีกว่าเดี๋ยว โอเคนั่งเล่นเฉยๆได้ไปดูสิไป
จะได้ไปสอง
ต้องใช้เหรียญหนึ่ง เหรียญหนึ่ง ทีละหนึ่งเหรียญ <laughs> เล็งตัวดีๆก่อนโอเคนี่มีตุ๊กตาด้วยนะมาดูฝั่งนี้ นี่มีตั้งหลายตู้นี่ อ๋อ น้องแชมป์น้องเชอสนใจตัวไหนมา
พ่อจะเห็นในคลิปไหม
ไม่เห็นหรอก กลัวปะล่ะ กลัว ดูน้องเชอดูน้องเชอ
อยากไปหาพ่อเจ๊
เธอดูน้อง เดี๋ยวพ่อแจ้งมาพ่อแจ้งขอไปเก็บรถ ใช่คนละฝั่งไง10 บาท โอเค จัดไป
อันนั้นก็ได้ใช่ไหม
ฝั่งนู้น
อันนี้ ได้ใช่ไหม
ใช่
อันนี้ได้ไหม
ได้ค่ะ นี่ขยับอันนี้ นี่ขยับอันนี้ เลยเลยเลย
ไม่ได้เรื่อง บอกแล้วว่าเล่นยากยาก
มันยาก
แม่
มันยากเหรอ
ก็ไม่ฟังอ่ะ
มันยากมันยาก
แม่มาก็ไม่ฟังอ่ะ
ทำไมอ่ะ มันยากไม่ได้อารมณ์ขึ้น
ไอ้ตั๊กมันแค่บอก เล่นเฉยๆแบบนี้หยด
โอเค